เกมไทยชื่อดาราฮอลลีวูดเริ่ม ทอมครูซ เออ ไม่รู้
บริทนีย์สเปียร์
ไม่ใช่
จำชื่อไม่ได้
ไปอยู่หน้ากล้องก่อนค่อย
เออไปเถอะ
เวล
สกาเลตเหรอ
ถูกต้อง
เอ อ
โอ้ถ้ารู้ฉันเงียบมากเลยนะ
สกาเลตโจแฮนสัน
ฉันเงียบ
ว่าพอก่อนเบอร์ดี้หนึ่งในคุณ
ฉันเงียบ คือบางที
ว่าต้องรู้
มันนึกไม่ออกเลย
จอห์นเดฟ
จอนนี่ไหม
จอนนี่ไหม
จอห์นนี่
โอ๊ย
คือเราเราสนิทกันไง เราพูดชื่อเล่น
โอเค
แองเจลิน่าโจลี่
เอ้
เอ
ย
เอ่
๊
อ เอ่อดัมเบิลดอร์ อะไรโดโดเนี่ย
เดวิดแบ็คแฮม
ไม่ใช่ โดสันโดโดโดอะโดแน่นอนในเรื่อง
เดี๋ยวนะดิคาปิโอ
อ่ะ
มันไม่นะ
ก็ไม่รู้ชื่อจริงเขาไง
ก็ต้องหา
ก็ไม่รู้ชื่อจริงเขาแหละ ก็เอาตอนเล่นหนัง ก็เขาก็
ไม่รู้
เรา
ไม่รู้
ชื่อจริงเขา
ไม่รู้
นอกจากเริ่มสร้างตัวตนแล้วก็อัดคลิปไลฟ์
ไม่รู้
อลิซาเบธออสน
เอาแล้ว
ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอรอนแมน
อ่าใช่ไอรอนแมน
ไม่ใช่
ไอรอนแมนโทนี่สตาร์คโทนี่
แบ็คพีซ
เฮ้อ
โรเบิร์ต ดาวนี่จูเนียร์
คือเราไม่รู้จักชื่อเขาไง
ไอเนี่ย เอมม่าวสัน
ถูกสักเรื่องหนึ่งแล้ว
โถตะไคร่
อันนี้ไม่รู้
โอ้ยคนนี้ไม่รู้ได้ไงวะ
ใครดาบาราไม่รู้จริงๆอ่ะ
อัน อันนี้คือที่กูสร้างบอกมาสามรอบแล้ว
แบทพิท แบทพิท
หนูไม่รู้ก็ได้เอาแบบพี่พี่ข้าไม่ได้ตอบเลย
จ้าแม่พีทมาแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน รู้อ่ะ เออลืมชื่อ
ใครฆ่าหมาฉันเรื่องนี้ไปเร็ว
รู้อ่ะ ชื่ออะไรวะ
จอห์นวิก
นั่นมาในเรื่อง
คีนูรีฟอ่า
อุ้ย
เออ
อ๋อรู้
รู้รู้รู้
รู้รู้
รู้เลย มันมันติดอยู่ที่ปากอ่ะ
โอ้ยเนี่ยมันนึกชื่อเขาไม่ออก
รู้รู้รู้อีกคนละรู้รู้อีกคนหนูไม่รู้
เราไม่รู้
วิลสมิธ
ลูกอย่าเชื่อพ่อนะ
วิลสมิธ
อ๋อวิลสมิธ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 
เออพี่สมิธ ถามรู้เลย
เนี่ยคือเราอะนึกออกแต่เรานึกชื่อจริงเขาไม่ออก
อ๋อ
โอ้ย
รู้
โอ้ยเลือกทอมแฮงค์ทอมแฮงค์ทอมแฮงค์
โอเค
อยากจะเฉลย
ได้จบแล้ว